แกงส้มครับ
ครับ
ตอนนี้คุณเป็นคนแรกที่นำแป้งออกมาจากเตาอบ
ครับ
คุณนำทุกคนอยู่เลยนะครับ
จริงเหรอครับ
คุณนำปออยู่ด้วย
เขาบอกว่าเอาแป้งออกมาคนแรกเฮ้ยเราเริ่มวิ่งตามคนที่เขาได้ทำก่อนทันแล้วอ่ะ
ทำไมมาแรงจังอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับคงความเร็วแบบนี้ไว้นะครับ
ได้ครับ
และอย่าพลาดอะไร
จะพยายามไม่พลาดครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับเชฟ
เราคิดว่าถ้าเราไม่พลาดเลยอ่ะสบายวิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกวินวินเลย
ไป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 
โอ้โหอะไรอ่ะ
นี่เราจักเป็นผู้นำอยู่อ่ะที่เราพลาดขั้นตอนอะไรไปหรือเปล่าทำไมมันช้ากว่าเขาเยอะขนาดนี้ครับ
มาแรง
no
แป้งโดนัทที่เราไปทอดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ไฟก็ยังแรงไป
แกงส้มครับ
ครับผม
คุณทำโดนัทพังไป4อันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ดิบ2ไหม้2จะทันไหม
ทันครับทันแน่นอนครับเชฟทันแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
เร่งเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับเชฟขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราว่าเรายังคุมอยู่เพราะว่าเรามีแป้งโดนัทเนี่ยไว้10 กว่าอันเลยคิดว่าน่าจะทันน่าจะทัน
เหลืออีกเพียง 5 นาที ถ้าคุณอยากเป็นตัวแทนของสาย A ต้องตรวจสอบโดนัทของคุณให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุด ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับเชฟ
ได้ยินครับเชฟ
แกงส้มครับ
ครับ
ตอนนี้คุณช้าที่สุดแล้วครับ
ครับผมทันครับเชฟทันครับ
เร่งเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับเชฟ
โอ้โห โอเค ลุยต่อครับเราต้องไม่ยอมแพ้ครับต่อให้เวลามันเหลือน้อยเราก็ต้องทำให้ทันครับ
1 นาทีสุดท้ายตรวจความเรียบร้อยของโดนัทในกล่องค่ะ
ครับเชฟ
ปกติเรามั่นใจเสมอว่าครั้งนี้เราจะไม่กลับบ้านครั้งนี้เราไม่มั่นใจเลยที่จะพูดคำนั้นออกมาต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ
30 วินาทีสุดท้ายทุกอย่างต้องเหมือนต้นฉบับเร่งเลยครับ
ครับครับเชฟ
อยากเป็น2คนสุดท้ายสิ่งที่เราทุ่มเทมาตลอดสิ่งที่เราทำมาเนี่ยพามูลนิธิเพื่อที่จะได้รับเงินรางวัลเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้น
ต่อให้ผมได้เป็นตัวแทนหรือไม่ได้เป็นตัวแทนผมไม่รู้ผมจะทำให้มันเต็มที่เพื่อมูลนิธิที่ผมตั้งใจจะบริจาคครับ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลายกมือขึ้นค่ะ
การพิจารณาผลการตัดสินของคณะกรรมการในครั้งนี้จะชี้ชะตาเซเลบริตี้ทั้ง 3 คนว่าใครคือ 2 คนสุดท้ายที่เหมาะสมจะได้เป็นตัวแทนของสาย A เพื่อไปรอแข่งขันกับผู้ชนะของสาย B และค้นหาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เงินรางวัล1 ล้านบาทไปช่วยเหลือมูลนิธิและครองตำแหน่ง MasterChef Celebrity ของเมืองไทย
ขอแสดงความเสียใจกับ แกงส้มครับ
ครับ ยอมรับเลยว่าแบบวันนี้แบบผมทำพลาดเยอะที่สุดจริงๆจากคอมเมนต์ของเชฟแล้วก็ยอมรับมันด้วยความสุขด้วยครับ
ขอเชิญธันวาและปอกับ station ครับ
เสียดายแทนพี่แกงส้มมาก เรื่องขนมเนี่ยพี่แกงส้มน่าจะถนัดสุดใน 3 คนเลย
น้องเขาตั้งใจทำเพื่อมูลนิธิเขามากๆเป็นกำลังใจให้น้องอย่าหยุดฝันในเรื่องของการทำอาหารต่อไป
ในวันนี้นะคะ แกงส้มพิสูจน์ให้เราเห็นว่าคุณรักในการทำอาหารแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับโจทย์ที่ไม่ถนัด คุณก็พยายามและทำจนสุดความสามารถ ก่อนเดินออกจาก MasterChef Kitchen แกงส้มอยากจะบอกอะไรกับทุกคนไหมคะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับรายการ MasterChef มากๆเลยนะครับคือผมก็เป็นแฟนรายการ MasterChef คนหนึ่งแล้วการที่รายการไว้ใจให้เรามาแข่งในฐานะผู้เข้าแข่งขันจริงๆมันเป็นหนึ่งความยิ่งใหญ่ในชีวิตผมเลยครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้คว้าเงินให้กับมูลนิธิอิสระชนที่ผมตั้งใจไว้แต่ว่าทุกคนยังสามารถที่จะบริจาคให้กับมูลนิธิอิสระชนได้นะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนที่อยู่ในสังคมนี้ครับได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างดีขึ้นและก็เท่าเทียมกันมากขึ้น วันนี้ก็ขอบคุณจากใจจริงเลยครับขอบคุณมากๆครับ ไม่ได้เสียใจเลยรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากกว่าว่าเรามาถึง3คนสุดท้ายในสาย A ได้อะมันไกลกว่าที่ผมคิดเยอะมากเลยนะผมว่าการได้มา MasterChef อะครับมันคือ moment ดีๆในชีวิตของผมเลยอะขอส่งกำลังใจต่อนะครับให้กับพี่ธันวาและปอนะครับขอให้ทั้งสองคนโชคดีแล้วผมบอกเลยว่าสาย B เนี่ยถ้าคุณไม่แข็งพอคุณสู้2คนนี้ไม่ได้นะครับ
Haley Konya, H group.